เขตป่าชุมชน สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนวันนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเปลี่ยนไม้ใหม่ค่ะพี่น้อง งัดทั้งงัดทั้งงัดเขาว่าออกค่ะ <laughs> มาบนได้บ่ฮู้ดอกค่ะ พี่น้องมากับพระเจ้าเนาะค่ะเนาะอันอีสานสะออนเดย์ ช่องอีสานสะออนเดย์ดิ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับมื้อนี้มาลุยกันครับ อีสานสะออนเด้เป็นเจ้าภาพครับผมนำทีมครับมื้อนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณไว้ก่อนไปครับพี่น้องลุยกันเลยครับผมคลิปประจำวันที่เท่าไหร่
วันที่ 1 สิงหา
ลืมอีกแล้ว วันที่ 1ติ มีมานี่
วันที่1สิงหาขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะ
นอนหลับบ่เนาะนี่เนาะ
เด้อ
เอาโศกๆหวานๆกันสุขุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ
หมาน ไป
ไปจัดไปเข้าไปลุยเลยครับ
ปกตาดค่ะพี่น้องเฮ็ดปก
อ๋อ เห็ดปวกตาบครับ
โอ้โหเสียงขา ว้าวปาด ปกตาด
ดอกนี้ครับพี่น้องงาม
เฮ็ดปกตาดอีกดอก
คิดว่าสองดอกที่นี่
ดอกเดียวแตก
โอ้ดอกเดียวดอกเดียว
แตกละแหงอู้ย
ขาใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ปาด
นี่ขาใหญ่อีหลีครับ
แม่ ปาเอาให้หัวร้อน
ยอมรับเลย
เอาโอ้แบบว่ามันแตกออกด้านดินออกจังซี่แหละ
แมน
ไป
เห็ดไข่ครับพี่น้อง โอเค
ถุงมือ
ดอกงามอยู่ครับ
โอ้
อาจจะมืดจักน้อยครับพี่น้อง
บ่ทันแจ้ง
ตอนนี้เวลาก็สิประมาณตี 3นิดๆครับ ดอกตูมครับเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ดอกงามเด้นี่
นี่ ถากกำลังเลีย
ผมครับอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยถาก
เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง อย่าเฝ้าไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่ทัน
ครับขยี้ตาไปก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวรอให้แจ้งก่อนครับเดี๋ยวดอกพุ่นก่อน นี่
โอ้ยออกเป็นหมู่อยู่โอ้กิ่งกือ อุ้ยนี่ อุ้ย เดี๋ยว
ไข่เขียวครับดอกงามขนาดเลย ปวกครับ
อาจจะอยู่ในความสงบแน่เพราะว่าปลาบ่ชิน
ดอกหนึ่ง
งามเลยค่ะพี่น้อง
งามครับงามมีแต่ดอกงามๆเลย ช่วงนี้อาจสิจ่อใส่แต่เห็ดเด้อครับเด้อ
ยังบ่ทันแจ้ง
เพราะว่าบรรยากาศบ่ทันได้แจ้งหูแจ้งตาอยู่ใจเย็นๆครับใจเย็น ตูมล้วนๆครับพี่น้องเห็ดไข่เขียวนี่ ดอกประมาณนี้เลยครับ ไข่เขียวครับดอกบานครับมันนี่พี่น้อง อ้าว งามๆคือเก่าแล้วครับ
บางดอกก็บ่ได้ทาย
เห็ดไข่ดอกนี้ไหม
แยกย้ายกันใกล้ๆกันนี่แหละหากบ่ได้ทาย
แม่นครับหา
บางเทื่อ
กับเกาะกุ้มกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ยเป็นจุ่มเลยพี่น้อง ไข่เขียวครับ
โอ้ บาดขันบ้าน ฝุ่นขวามือไปอีก
พี่ครับ
เป็นทางมาเลย
น้อยน้อยน้อยนี่หลายแห้งพี่น้องเอาบ่ได้ครับ
ต้องใช้สีขีเก่า
เอาเลย โอ้ย
เห็ดปวกไฟค่ะพี่น้อง โอ้ บาด
ขายงามอยู่ครับ
ที่เก่าเพิ่นตัวนี้
แม่นแม่นหมองเก่าหมองเพิ่นเอาครับพี่น้องก็สิร้อนออกนั่นแหละ
โอ้คู่แฝด เดี๋ยว ต้องใส่สีดอกหน่อย บ่ท่านผลก็มีตัวนี้
แม่นอยู่ในดินหลายอยู่ เอาแบบนี้ดีที่สุดเด้อพี่น้องนี่ นี่
ที่มาแบบเงียบๆเงียบๆกันเลยอะ
นี่ครับ
กลางคืนที่สถานที่บ่ชิน
แม่นครับ
เด่นบ่ได้ดอก
เต่าไม้ไหมครับ
FC บางท่านเพิ่นว่าเอาแบบนี้บ่จงหากบ่จงนั่นปีหน้าสิเกิดอีกบ่พะนะผมอยากให้ไปเห็นหม่องที่พวกผมไปเอา
บองเครื่อง
แม่น
เพิ่นบ่ได้ใช้เสียมเอาแบบพวกผมเด้อพี่น้อง
มั่งโพ่นเลย
หมางโพดเลย
บักโจกมั่งโพ้นครับโพ้นเป็นแปะไอ้โพ้นใหญ่ๆนี่แปนเด้อ แปนอีหลีครับผมบอกตรงๆสิเลย
ไม่บองไม่ มันให้กันนิกาจีบไป อันนี้เบิ่งหาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องส่งสิมันคืออยู่ นี่อู้ยขา ไปหนัง บอ ยังว่าบอฮะ
เอาเลยครับ <laughs> ห้องถามกันพี่น้องว่าหั่น ห้องถามกันอยู่
มาพออีกหมู่หนึ่งโดยอีสานสะออนเดย์ขอบคุณน้อง
อ๋อ
แม่น
เด้อนี่ช่องอีสานสะออนเดย์พอ
คุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เฮ็ดปวก ฟานเอิ้นมาจิ้มกับน้องกนิกาชาแนล นี่
แม่นครับหาเฮ็ดมื้อนี้ต้องขอบคุณมากๆเด้อครับเด้อ ช่องอีสานสอนเด้ครับผม
นี่
บ้านใกล้เรือนเคียงกันครับ
ฝากช่องน้องเพิ่นนำแหน่
ต้องขอบคุณมากๆเลย
ฝากส่องเพิ่นนำเด้อค่ะ
นี่
อีสานสะออนเดย์เนาะ
มื้อนี้สะออดบ่
สะออน
สะออน
<laughs> ขี้เกียจคือบ่ห้อง
บ่เขาหามห้อง
บ่
นะ
ขี้เกียจก็บ่มากับแก่ก็บ่มาเด้
แงะ
อืม
กับแก่ มันถือหากกันนี่เนี่ย ถือหากใหม่
แม่นครับหากต้นไม้มี
เนี่ย
โอ้ยหาไม้
โอ้ย
ไม่หลาย
เดี๋ยวเก็บเอาแล้วครับเนาะ
ขอบคุณค่ะโอ้
โอ้หลายแล้วครับ
งามๆเลยค่ะเห็ดปวกฟานเห็ดปวกไฟ สิ่งที่ทุกคนปรารถนา
แม่น
แม่น
อยากซิมน้ำอยากจิ้มอยากงานจังซี่
อยากสิลิ้มอยากสิลิ้มลอง
แม่น เพราะว่า
หลายๆท่านบ่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อผมบอกไว้ก่อนเห็ดปวกชนิดนี้ครับ
บางบ่องก็บ่มีเพิ่นว่า
แม่นส่วนตัวผมนี่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในชนิดของเห็ดปวกเด้อนี่
แม่นหวานกรอบ
แม่นครับเห็ดปวกแดงนี่ ความอร่อยความแซ่บนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
โอ้
นี่โอ้
แพงนำ
นี่
FC ของอีสานสะออนเด้อเด้อค่ะ
เอา
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะพี่น้อง
กนิกาชาแนลนี่มาเก็บเห็ดนำเพิ่นค่ะขอบคุณหลายๆเพิ่นพามาหาเห็ดปวกเนาะค่ะ
โอ้ กรอบแห้งจนนั้น
ค่ะมันมา
ไม้ใหม่ เห็ดกะ
เห็ดหมู่นี่ใหญ่ค่ะ
พอมีอยู่
กับพี่เจอเลย
เห็ดรวมกะมีแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเพราะว่าบ่ทันแจ้งหูแจ้งตาปานใด
แม่น
ว้าว
เดี๋ยวก็สิให้แจ้งจักหน่อยครับพี่น้องสิได้เห็น หน้าตากันสุผู้สุคนครับตอนนี้
หลายๆพุ่นแหละ
แม่นตอนนี้ยังบ่ทันได้อันนั้นปานใด
อย่างน้อยมันสิเห็นติ
แม่นเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้เดี๋ยวเจ้าเฝ้าแย่งมามันเหลี่ยมตาเพิ่น นั่นครับช่องอีสานสะ
สะออนดี
สะออนเด้
อีสานสะออนเด้ครับ ได้สะออนแน่นอนพี่น้องเดี๋ยวให้ได้แจ้งก่อนใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆรออีกสักแป๊บครับ
นี่ค่ะพี่น้องดอกตุ้มๆงามๆเลย
สวยรวยเลยอีพ่อเอ้ย
ทางพุ่นก็ให้กันนิกาจีนพอไปหาหมู่ใหม่บัดนี้ต้องหมานอยู่แล้วแหละรุ่นต่อ
แม่นครับ เอาไปครับพี่น้อง ลุยกันต่อครับ
พออีกหมู่หนึงค่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิใหญ่บ่ เท่าที่เห็น 3-4ดอก
เอาเลยครับ มื้อนี้อาจสิบ่หวือหวาเด้อพี่น้องเพราะว่าเราให้เกียรติสถานที่ครับ
แม่นต้องสงบเสงี่ยมแหน่สถานที่เราบ่เคยชินอย่าเล่นหลายก็บ่เล่นหลายก็บ่ดี
แม่น เราต้องให้เกียรติสถานที่
โอ้ย
อีก2ดอกครับ
ปาดขาแม่ สะอื้นสะออน
ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
เห็ดเผิ่งก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดปูใหญ่ ปาดขา โอ้ยเบิ่งติล่ะ
นี่เอาเท่าที่เอาได้พี่น้องขาดหม้องใดก็เอาหม้องหั้นล่ะครับ นี่ เฮายังดีดินี่
เอายังถม
เฮายังซักแล้วเฮาดึงเอาแค่เห็ดนี่
ถมน้ำอีก
ไอ้แม่นครับแล้วส่วนที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลงเผยแพร่ทางโซเชียลนี่ คักกว่านี้พี่น้อง
หม่างเอาเลย
แม่นผมย้ำอีกรอบเลยเพราะว่ามัน
กะ บ่แม่นหยังดอกก็สิอยากเว้าเพราะว่า
ครับอธิบายคอมเมนต์เพิ่นพี่น้องเพราะว่า
ก็ อธิบายคอมเมนต์นะ
แม่น ตามจริงเขาก็เอาแบบนี้แหละครับเอาเห็ดปวก นอกจากว่าหม้องใดสิหลายอีหลีเขาจั่งสิตัดเอาช่วงหม้องผิวดิน
แม่น
เห็ดปวกแซ่บที่สุดเห็ดผมว่าเห็ดแทบทุกชนิดแซ่บที่สุดก็คืออยู่ขานั่นล่ะครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับพี่น้อง
หมดเดียวของกู
เอาเลยเด้อพี่แตน
ผสมกันไปครับพี่น้องเห็ดปวกแน่เห็ดไข่แน่ เอา
ของ ให้เจ้าของส่องให้เขาเอา
เนาะ บางเทื่อมันก็หลงปิดพี่น้อง
นานบัดเทื่อนี้มืด <laughs> โอ้ย
อ๋อ เอา หมุนเอาผ้าปันป่นเห็ดเหรอพี่น้อง
ตอนนี้ตี 5กว่าแล้ว
แม่นครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะเอานี่ ได้แน่แล้วล่ะครับขึ้นมาเครื่องกระตาแล้ว
เดี๋ยวจังคอยเดี๋ยวจังคอยว่างใหม่
แม่นแม่นแม่น
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดขี้โตดหลายอยู่หากบ่ได้ถ่ายเด้อค่ะเด้อ
แม่น สไตล์พวกผมเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเก็บเห็ดแล้วก็วางวางวางเลย ครับดอกตูมพี่น้องเห็ดไข่ดอกงามงาม
โอ้
งามอีหลี นี่ ไข่เขียวล้วนๆครับ คุณพ่อเห็ดไข่นี่เพิ่นออกเป็นหมู่เลยเด้อพี่น้องนี่พ่อดอกหนึ่งนี่ต้องมีดอกสองดอกสามครับ เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้อง เนี่ยแม่คือกระโดดใส่กล่องสั่นอ้าวแจ้งออกแล้วพี่น้องครับ ได้เห็นค่าหน้าค่าตากันแล้วนี่ครับอีสานสะออนเด้ครับนี่ ฝากน้ำเด้อครับเด้อ FC ของเฮาสนับสนุนเพื่อนร่วมอาชีพด้วยเดียวกันครับผม ครับ อันนี้เห็ดเพิ่นกับสุดยอดเด้นี่ครับนี่คลิปเพิ่นนี่ เน้นๆเลยครับเห็ดเพิ่นนี่สุดๆเลย จิ้มเห็ดพนาวา สวัสดีครับอ้าวได้กันสุขุสุคนอยู่ครับพี่น้องไข่แน่อยู่หมานอยู่ครับ
เฮ็ดเพิ่งสิซวก แจ้งมาได้
แจ้งหูแจ้งตาแล้วครับ
ใส่ถุงมือแล้วบัดนี้ ขี้เก่าเพิ่น
อ่ะเล็บเอาครับพี่น้อง
นี่เห็ดปวกไฟ
งัดเอา ดอกงามงามพี่น้อง
อีกนี่
อีกดอกหนึงครับ
ออกห่างกัน ออกใหญ่นะ
เก็บไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไข่ก็เริ่มดอกน้อยไปทางเฮา แสดงว่าก็สิ
ลาแล้ว
เฮ้ย หยาดกัน
เห็ดไข่อีกดอกครับ
เก็บเห็ดจนสิเต็มตาแล้วบ่ค่อยได้ถ่ายค่ะพี่น้อง บ่วิว่าถ้าเก็บเฟรมไปถ่ายเห็ดปวกพุ่นล่ะโอ้ ว่าน่ะ
กักตุนเวลาไว้เอาเห็ดปวกอย่างเดียว
โอ้ย สิมานบ่
พอเห็ดเผิ่งก็เก็บไปนำล่ะครับพี่น้อง
สิอวย
ก็พอได้อยู่ บ่แม่นว่าหน่อยเด้นั่นในกระตานั่น
ก็ได้เรื่อยๆโอ้ยแหงแต่โตงออกตีออก
อ๋อ หลายโพดครับหลายอยู่ดอกงามๆหังบ่ค่อยได้ถ่ายซื่อๆ ตามจริงหวานเด้อนี่ แม่นครับอ่ะมาใส่ตาให้แหน่ นี่ดอกใหญ่ๆหวานแซ่บครับ FC ท่านใดเข้ามาใหม่บางท่านอาจสิบ่รู้ครับ เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งขี้ตดเห็ดเผิ่งขี้จวกพะนะว่า
แม่น ระบายอ่อนๆ
แม่นครับรสชาติหวานครับแต่ หลายๆท่านถ้ากินแล้วเพิ่นอาจสิแบบว่าเป็นยาระบายจังซี่นะเพิ่นเลยบ่ค่อยเก็บ เอาไปกิน แต่ว่าพวกผมกินแล้วบ่เป็นหยัง นี่จังซี่พี่น้อง ออกเป็นเงาเป็นเงาเลย เห็นหยังแล้วเฮ้ย
มา ไงไง
นะ
ดอกอู้
โอ
นี่ดอก
้
อันนี้ดอกน้อย
เห็ดปวกตาบ
นี่ดอกน้อย
ดอกน้อย อุ้ยนี่ขาใหญ่เด้นี่
หมุมๆเลยอ้วนๆเลยแหละ
อู้
เตา หากว่าหญ้าดอก
มันจะเป็นอุ้มปุ่ม
หนา
มะขามคอเดียว นี่
มันตัว
เห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดปวกดึงเอาเลย โอ้ย ลูบขาเอาเลย
ไปพอแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับ EP แรกของวันที่1เนาะค่ะเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อบ่ได้บอกพิกัดต้องให้เกียรติ ผู้เพิ่นที่พามาหานำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นบ่ได้ให้บอกสถานที่จังซี่นะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน พอกันใหม่คลิปหน้าลุ้นต่อว่าสิหมานหรือบ่หมานหมานส่ำนี้บ่เฮ็ดบ่ไฟก็อยู่ด้านล่างค่ะอยู่ข้างล่างบ่ได้เอาขึ้นมาบ่ได้ เอาออกมาเนาะสิไปกินข้าวเดี๋ยวค่อยไปต่อค่ะไปสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ ติดตามต่อลุ้นกันต่อ EP 2ของวันที่1ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ